มื้อนี้เรามาเก็บแตงไทยสดๆจากสวนนะครับเนาะ หน่อไม้ฝรั่งบ่หลาย ปลูกมันทันได้เกิดหลาย ปลูกอยู่ทางพู้นนะครับเนาะ 200 ต้น หม่องนี้หม่องทดลอง หม่องทดลองครับ หน่อไม้ฝรั่งครับ บางคนก็ว่าหน่อต้นผักชี ชีลาว บ่แม่นครับ หน่อไม้ฝรั่งครับ หม่องทดลองนะครับเนาะ นี่ ทีเด็ด สุกหอม หอมเลยครับ ลูกนี้ประมาณจักโลเลยครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวหาเบิ่งต่อ <coughs> หลายอยู่ครับ บ่ทันได้สุกนะครับ อันนี้สุกแล้วครับ ครับ โอ้ หลายคัก สุกพร้อมกันเบิดเลย เอากลับจั่งใดล่ะ บ่ได้เอารถใหญ่มา สุกเบิดแล้ว สุกเบิดแล้วครับ สุกเบิดแล้ว กำลังเป็น พริกนะครับเนาะ พริกเฮาทีเด็ด นี่ปลูกใหม่อีก กำลังงามเลยครับ กำลังขึ้นงามๆครับ อันนี้พริกรุ่นที่สอง หน่วยที่สอง ติดดอกติดผลเต็มนะครับ โอ้ย บักเขือ พาด บักเขือแม่ นี่กำลังใหญ่ๆ ติดหน่วยเต็มเลย อ้าย บักเขือหลายแล้วตัวนี้ อ่ะ ขออนุญาตเก็บบักเขือก่อนนะครับเนาะ ไว้ส่ำนี้นะครับ ลากันไปกับบักพริกนี่นะครับ บักอึครับผม โคกหนองนาครับผม โอเคครับ อัปเดต อัปเดต บ่มีหยังมากมายครับ ปลูกแล้วก็รอเก็บผลงานครับ บักเขือยาวครับ ยาวบ่ แตงไทยอะ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บพริกก่อน